เพื่อเป็นการตอบแทนลูกค้าประชาชน และเฉลิมฉลองในโอกาสธนาคารอาคารสงเคราะห์ ครบรอบ 68 ปี ในวันที่ 24 กันยายน 2564 ธอส.ได้มีการจัดโปรโมชั่นพิเศษ เพื่อสนับสนุนการออมของคนไทย สำหรับลูกค้าที่ซื้อสลากตั้งแต่วันที่ 20 กันยายน ถึง 15 ตุลาคม 2564 โดยปรับเพิ่มผลตอบแทนหน้าสลากออมทรัพย์ธอส.ชุดเกล็ดดาว หน่วยละ 5,000 บาท ฝากครบ 2 ปี เพิ่มเป็น 0.50% ต่อปี จากปกติ 0.40% ต่อปี นอกจากนี้พิเศษสุดสำหรับผู้ที่ซื้อสลากตั้งแต่ 1,000 หน่วย หรือ 5 ล้านบาทขึ้นไปต่อรายการ ได้รับกล้องวงจรปิด Mi Home Security Camera 360 180 OP ผู้ช่วยดูแลความปลอดภัยภายในบ้านจำนวน 1 รายต่อ 1 ชิ้น หรือจนกว่าของจะหมดสำหรับผู้ที่ซื้อสลากออมทรัพย์ธอส.ชุดเกล็ดดาว ยังมีโอกาสถูกรางวัลที่ 1 มูลค่า 1 ล้านบาทต่อหมวด ในวันที่ 16 ของทุกเดือนนาน 24 งวด หรือลุ้นรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย อาทิ รางวัลที่ 2 รางวัลที่ 3 และรางวัลที่ 4 รวมถึงรางวัลเลขท้าย 3 ตัว รางวัลเลขสลับเลขท้าย 3 ตัว รางวัลเลขท้าย 2 ตัว และรางวัลเลขสลับเลขท้าย 2 ตัว โดยจะได้ลุ้นการจับรางวัลงวดแรก วันที่ 16 ตุลาคม ที่สำคัญ ดอกเบี้ยและเงินรางวัลยังได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาอีกด้วย
ก็ในโอกาสครบรอบ 68 ปีธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับอาคารสงเคราะห์ก็ได้มีการโปรโมชั่นบนสลากออมทรัพย์เป็นครั้งแรกนะครับก็คือจากอัตราดอกเบี้ยหน้าสลากปกติที่ 0.4% เนี่ยเราจะปรับเพิ่มเป็น 0.5% นะครับสำหรับประชาชนที่ซื้อสลากออมทรัพย์ของอาคารสงเคราะห์เนี่ยตั้งแต่วันที่ 20 กันยายนถึง 15 ตุลาคมนะครับท่านซื้อปุ๊บท่านก็สามารถมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลวันที่ 16 ตุลาคมเป็นงวดแรกได้เลยนะครับในขณะที่อัตราดอกเบี้ยหน้าสลากก็เพิ่มขึ้นอีกจุดหนึ่งนะครับภาษีไม่เสียครับ เงินที่จะได้จากการขายสลากในครั้งนี้นะครับในฝั่งของประชาชนที่ซื้อสลากเนี่ยก็เป็นเงินออมของท่านอาคารสงเคราะห์ก็จะนำเงินที่ระดมทุนในการผ่านสลากครั้งนี้นะครับไปทำ product สินเชื่อสำหรับผู้มีรายได้น้อยนะครับในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำเพราะว่าก็จะเป็นภารกิจของอาคารสงเคราะห์ในการทำให้คนไทยมีบ้านท่านฝากเงินแล้วท่านก็ยังได้มีส่วนร่วมนะครับในการทำให้คนไทยมีบ้านกับอาคารสงเคราะห์นะครับ
ผู้สนใจสามารถซื้อสลากออมทรัพย์ธอส.ได้ที่โมบายแอปพลิเคชัน GHB All หรือที่สาขาธนาคารทุกแห่งทั่วประเทศ สอบถามรายละเอียด หรือติดตามข้อมูลข่าวสารของธนาคารเพิ่มเติม ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ Call Center โทร 02 645 9000 หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และ www.ghbank.co.th